สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง อำนาจของกรรม อำนาจของกรรมเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คติธรรมะในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ในพระพุทธศาสนานั้นสอนให้เข้าใจในเรื่องของกรรม ไม่ได้สอนให้คนนั้นกลัวในกรรม เป็นทาสของกรรม หรืออยู่ใต้อำนาจของกรรม แต่สอนให้รู้จักคำว่ากรรม ให้ควบคุมกรรมของตนในปัจจุบัน บางคนมีอำนาจเหนือกรรม อาจจะควบคุมกรรมของตนได้ แต่ทั้งนี้ต้องไม่ลืมว่า จะต้องควบคุมจิตเจตนาของตนได้ด้วย โดยตั้งใจมั่นแน่วแน่อยู่ในธรรมะเช่นเมตตา สติ ปัญญา อันเป็นส่วนของจิต และศีล อันหมายถึงตั้งเจตนาเว้นการที่ควรเว้น ทำการที่ควรกระทำ อยู่ในขอบเขตอันสมควร ทางพระพุทธศาสนาสอนให้ทุกๆคนพิจารณาหลักของกรรมเนืองๆ เพื่อเป็นผู้ไม่ประมาท พยายามละกรรมไม่ดี ประกอบแต่กรรมดี การที่ยังปฏิบัติดังกล่าวไม่ได้ก็เพราะยังประมาทอยู่ มิได้พิจารณาในหลักของกรรม และไม่เชื่อในเรื่องของกรรม ไม่เชื่อในผลของกรรม ต่อเมื่อเป็นผู้ไม่ประมาท และมีศรัทธาเชื่อดังกล่าวแล้ว ก็จะละเรื่องของกรรมชั่ว กระทำแต่กรรมดีได้ตามสมควรนั่นเอง อำนาจของกรรมเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ไม่มีอำนาจใดทำลายล้างได้ แม้อำนาจของกรรมดีก็ไม่อาจจะทำลายอำนาจของกรรมชั่ว และอำนาจของกรรมชั่วก็ไม่อาจจะทำลายอำนาจของกรรมดี อย่างมากที่สุดก็มีอยู่คืออำนาจของกรรมดีแม้ไม่มาก ให้กระทำในสม่ำเสมอในภพภูมินี้ ก็อาจจะทำให้อำนาจของกรรมชั่วที่ได้กระทำมาแล้ว ตามมาถึงได้ยากนั่นเอง ดังกับมีเครื่องกีดขวางกั้นเอาไว้ หรือไม่เช่นนั้น ก็ดังที่ท่านเปรียบว่าเหมือนวิ่งหนีผู้ร้ายที่วิ่งไล่ตามมา ถ้ามีกำลังแข็งแรงพอวิ่งเร็วกว่าผู้ร้าย ก็ย่อมยากที่จะผู้ร้ายจะไล่ทันได้ ความแข็งแรงของผู้วิ่งหนีกรรมชั่ว ก็หาใช่อะไรอื่น คือความเข้มแข็งสม่ำเสมอของการทำกรรมดีนั่นเอง โรคทางใจนั้นมีอยู่ทั่วทุกตัวคน หนักเบาต่างกัน มีอำนาจของกรรมที่ตนกระทำ คนที่น่าสงสารในโลกนี้มีมากนัก ทั้งน่าสงสารทางกาย ทั้งน่าสงสารทางใจ เราเองแทบทุกคนก็เป็นโรคน่าสงสารเช่นที่กล่าวมา แต่เมื่อไม่ใช่โรคทางกาย ก็ไม่เห็นกันไม่รู้กันว่าตนเป็นอีกคนหนึ่งในจำนวนมหาศาลที่น่าสงสารนั้น และน่าสงสารยิ่งไปกว่าเป็นโรคทางกาย น่ากลัว น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าเป็นโรคทางกาย โดยน่าสงสารทางใจตัวเอง ต้องรู้ด้วยว่าตัวของตัวเองนั้นต้องยอมรับด้วยตัวของตนเอง จึงจะแก้ไขได้ ไม่ฉะนั้นแล้วก็ไม่มีทางที่จะรักษาโรคทางใจได้เลย แม้พระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นโอสถรักษาโรคทางใจของผู้ที่ไม่ยอมรับรู้ว่าใจของตนมีโรค นั่นก็คือผู้ไม่ยอมรับการรักษา ไม่ยอมรับโอสถของพระพุทธองค์ เขาย่อมเป็นคนที่น่าสงสารตลอดไป พบคนเช่นนี้ พึงย้อนดูตัวตนเอง คงจะต้องพบโรคทางใจด้วยกัน เพียงแต่ว่าจะมากหรือน้อยเบาบางกว่ากันเพียงไร ตามอำนาจของกรรมที่ได้กระทำมาแล้วเท่านั้น กรรมให้ผลตรงตามเหตุแห่งการกระทำ กรรมนั้นน่าเชื่อถือนัก ในการให้ผลตรงตามเหตุ ไม่มีอคติด้วยอำนาจใดเลย แม้เกิดอยู่ในฐานะที่มีความสุขสบาย ก็มิใช่ว่าไม่จำเป็นต้องนึกถึงกรรม ไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อในเรื่องของกรรม ความสุขสบายเพียงไร ก็จำเป็นต้องนึกถึงเรื่องของกรรม ถ้าไม่ได้ทำกรรมดีอันควรแก่เหตุแล้ว จะอยู่ในฐานะสุขสบายได้อย่างไร ใครอื่นอีกมากมายหาได้อยู่ในฐานะเช่นนั้น อดอยากยากไร้เข็ญใจกันนักหนา ทำไมเป็นไปได้เช่นนั้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เป็นเช่นนั้น แม้ไม่ตั้งข้อคิดในเรื่องเช่นนี้เสียเลย ย่อมไม่อาจอบรมปัญญาให้ถูกในเรื่องของกรรม และการให้ผลของกรรมได้ ทั้งๆที่เป็นเรื่องสำคัญแก่ชีวิตที่ปรารถนาความสวัสดี ทั้งคนและสัตว์ต่างถูกอำนาจของกรรมนั้นทำให้เป็นไป คนก็ตาม สัตว์ก็ตาม เกิดด้วยอำนาจของกรรม กรรมนำไปให้เป็นคน และกรรมนำไปให้เป็นสัตว์ เชื่อไว้ก่อน ย่อมมีโอกาสที่จะพ้นจากความเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ เพราะเมื่อเชื่อกรรมมีอำนาจถึงเพียงนั้น ก็ย่อมจะขวนขวายทำกรรมที่จะไม่นำให้ต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีใครที่ไม่กลัวต่อความเป็นเดรัจฉาน และมีโอกาสที่จะได้เกิดเป็นเดรัจฉานแน่ในภพภูมิข้างหน้า แม้บังเอิญไปกระทำกรรมที่ให้เกิดผลเช่นนั้น โดยจะรู้หรือไม่รู้ เชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม พลาดพลั้งไปกระทำกรรมที่ผิดเข้า ก็จะไม่อาจปฏิเสธผลของกรรมได้เลย ไม่มีผู้ใดปรารถนารับผลของกรรมที่ไม่ดี อันเป็นผู้ไม่ทำดีประการต่างๆด้วยทางกายและวาจา อันเนื่องมาจากใจที่ไม่ดีของเขานั้น ที่จริงแล้วผู้ที่มีเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขาพอสมควร จะประกอบไปด้วยความเชื่อในเรื่องของกรรม และการให้ผลของกรรม ไม่น่าจะมีผู้ใดปรารถนาเป็นคนไม่ดี แต่ทำไมจึงมีคนไม่ดีมากมาย ทั้งๆที่ไม่ได้ปรารถนา คิดให้เข้าใจในเรื่องของกรรม จะรู้ชัดว่ากรรมที่ผู้นั้นทำไว้ในอดีต ได้ติดตามห้อมล้อมจิตเขามาให้ปรากฏผลในปัจจุบัน ทั้งที่ในปัจจุบันเขาก็ไม่ได้ต้องการให้เป็นเช่นนั้น และถ้าหากเขาเข้าใจในเรื่องของกรรมบ้างแล้ว เขาจะกลัวไปถึงชาติในอนาคต เขาจะพยายามไม่กระทำกรรมไม่ดี เพราะเข็ดกลัวผลของกรรมที่ทำให้เขาต้องเป็นคนไม่ดีอยู่ในปัจจุบัน ทั้งที่เขาไม่ปรารถนาเลย ความรักผู้อื่นทำให้หลีกเลี่ยงการทำกรรมไม่ดีได้ เป็นผู้ใหญ่ก็อย่าทำกรรมไม่ดี เป็นเด็กหรือเป็นหนุ่มสาวก็อย่าทำกรรมไม่ดี แม้ความรักในตัวเองก็อย่าทำกรรมไม่ดี จงทำแต่กรรมดี หรือแม้รักพ่อรักแม่รักพี่น้องลูกหลาน ก็อย่าทำกรรมไม่ดี ผลไม่ดีที่ผู้กระทำได้รับนั้นจะทำให้บรรดาผู้ที่รักตนพลอยกระทบกระเทือนไปด้วย ลองนึกถึงใจของตนเอง เมื่อเห็นผู้ที่ตนรักนั้นทำความไม่ดี แม้ผลไม่ดียังไม่ทันจะปรากฏชัด ตนก็ไม่สบายใจแล้ว ยิ่งเมื่อได้เห็นผลร้ายเกิดขึ้นสนองผู้ที่กระทำนั้น เราผู้มีความผูกพันกับเขา ก็ย่อมเหมือนพลอยได้รับผลแห่งความร้ายนั้นไปด้วย ถ้าเราทำกรรมไม่ดี ผู้ที่รักเราก็ได้รับผลไม่ดีไปด้วย ดังนั้นแม้แม่รักตนเอง ก่อนจะทำอะไรก็ควรนึกถึงใครทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับเรา ซึ่งจะต้องมีผู้เป็นที่รักอยู่ด้วย ถ้าเราทำกรรมไม่ดีได้รับผลไม่ดี ผู้ที่รักเราและผู้ที่เรารักก็จะต้องพลอยได้รับความกระทบกระเทือนจิตใจไปด้วยอย่างไม่ยุติธรรม เพราะมิได้เป็นผู้กระทำกรรมที่ไม่ดีนั้นด้วย แต่ต้องพลอยได้รับผลไม่ดี เพราะความผูกพัน ดังนั้นจะทำความไม่ดีใดๆ ก็น่าจะนึกถึงบรรดาผู้ที่มีความผูกพันกับเราบ้าง อาจจะช่วยให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นในการหลีกเลี่ยงการทำกรรมไม่ดีได้ ใช้สติยั้งคิดให้เคยชินก่อนทำกรรมไม่ดีใดๆ ก่อนจะทำกรรมใดๆนั้นแม้หยุดยั้งตั้งสติคิดให้ดีว่ากรรมนั้นดีหรือไม่ดี ก็จะทำให้ไม่ทำกรรมไม่ดีอย่างเต็มใจอย่างสบายใจ แต่จะมีเวลายับยั้งชั่งใจ อันเป็นความสำคัญควรจะทำให้เป็นความเคยชินด้วยกันทุกคน หมั่นพิจารณาให้กลัวกรรมไม่ดีอยู่เนืองๆ การพิจารณากรรมให้กลัวในกรรมไม่ดีนั้น อาจทำได้แม้เมื่อเป็นสิงสาราสัตว์ต่างๆ จะเห็นตัวจริงหรือเห็นเพียงรูปภาพก็ตามที สัตว์เหล่านั้นล้วนมีชีวิตจิตใจ มีความรู้สึกนึกคิด แต่ก็เหตุใดเล่าที่ทำให้ต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ได้เกิดเป็นผู้เป็นคน เป็นมนุษย์ที่สูงกว่า ประเสริฐกว่าเป็นอันมาก ต้องทำกรรมที่สัตว์เหล่านั้นได้ประกอบกระทำมาในอดีตชาติปรุงแต่งให้เป็นไป ไม่มีรูปลักษณ์ของสัตว์ ที่แม้บางชนิดจะน่ารักน่าเอ็นดู แต่ก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน แม้จะได้รับความรักความเอ็นดู อุปถัมภ์บำรุงเลี้ยงดูอย่างดี ยังไงก็เป็นแบบที่ให้แก่สัตว์ และก็ไม่แน่ใจว่าสัตว์จะมีความคิดอย่างไร จะเศร้าเสียใจในความต้องการเป็นสัตว์หรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อพ้นจากภพภูมิมนุษย์ทันที ก็ได้ภพภูมิของสัตว์ อาจจะยังไม่ลืมชีวิตในภพภูมิมนุษย์ อาจจะยังจำผู้คนที่เกี่ยวข้องด้วยได้ จิตของสัตว์เหล่านั้นจะน่าสงสารสักเพียงไหน แต่เมื่อเกิดแล้วก็เลือกไม่ได้แล้ว ที่จะเกิดเป็นอะไรอื่น ถึงอย่างไรก็ตาม ทุกคนมีโอกาสที่จะเลือกชีวิตข้างหน้า ภพภูมิข้างหน้าได้ ถึงทำความดีให้เต็มความสามารถ อย่าละโอกาสที่จะกระทำความดีเลย นั่นแหละ จะเป็นการเลือกภพชาติหน้าสำหรับตนเองไว้ได้ จะเลือกเป็นอะไรก็ได้ ไม่เป็นอะไรก็ได้ ผู้ที่ไม่ประมาทระวังในการกระทำของกรรม อนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังความเป็นทุกข์ ทนอยู่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลง อนัตตา ความไม่เป็นไปตามปรารถนาที่ต้องการ นี่คือไตรลักษณ์ ลักษณะสามที่มีในทุกคนทุกสิ่ง ความสุขความทุกข์ความเจริญความเสื่อม ความเป็นมนุษย์ ความเป็นสัตว์เหล่านี้ ตั้งอยู่ในไตรลักษณ์ทั้งสิ้น ดังนั้น แม้ว่าชาติหนึ่งกรรมไม่ดีจะแต่งให้เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็มิใช่ว่าจะต้องเป็นสัตว์ทุกชาติไป และแม้ว่าชาติหนึ่งกรรมดีจะนำให้เป็นมนุษย์ ก็มิใช่ว่าจะได้เป็นมนุษย์ทุกชาติไป นั่นก็คือสัตว์ย่อมเป็นคนได้ และคนก็ย่อมเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละบุคคลที่กระทำไว้และแต่ละสัตว์แต่ละตัว ผู้ไม่ประมาทระวังในการกระทำกรรม ย่อมสามารถพ้นจากการถือภพชาติอันไม่ปรารถนาได้ ผู้ที่ไม่ประมาทพึงทำใจให้พ้นจากความยึดมั่น กรรมที่อาจทำให้มนุษย์ในชาติหนึ่งต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานในอีกชาติหนึ่ง หรือทำสัตว์เดรัจฉานในชาติหนึ่งให้กลับมาเป็นมนุษย์ในอีกชาติหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องนี้รวมทั้งเรื่องที่ปรากฏในพุทธกาลจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามพึงไม่ประมาท กรรมใดที่เคยมีแสดงไว้ว่าทำให้มนุษย์ต้องเกิดเป็นสัตว์ เชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่พึงกระทำ กรรมสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นกรรมทางใจคือความผูกพัน ผู้ที่ตายไปแล้วมีความผูกพันในภพภูมิของตนเช่นผูกพันในทรัพย์สมบัติของตนในภพภูมินั้นๆความผูกพันยึดมั่นอาจนำให้กลับมาเกิดในบ้านเรือนตนอีกได้ แต่จะไม่ใช่เป็นมนุษย์ มีเรื่องเล่าว่าเกิดเป็นเลนก็มีเกิดเป็นสุนัขก็มี ซึ่งน่าจะไม่มีผู้ใดปรารถนาจะเป็น จึงน่าจะต้องระวังกรรมทางใจให้มาก เช่นเดียวกับกรรมทางกายและวาจา อย่ายึดมั่นห่วงใยในอะไรให้มากนัก วาง วางเสียปล่อยเสีย ท่องพุทโธไว้ในใจเสมอนั่นแหละจะทำให้ถอนใจจากความยึดมั่นนั้นได้ เคยมีผู้เล่าเรื่องเจ้าของพระพุทธรูปงดงามองค์หนึ่ง สิ้นชีวิตไปในขณะที่จิตใจกำลัง มีความหลงรักและหวงแหนพระพุทธรูปองค์นั้นอย่างยิ่ง เมื่อมีผู้มาขอชมพระพุทธรูป ก็มีงูใหญ่เลื้อยมาแผ่พังพานขู่อยู่ต่อหน้าแสดงความหวงแหน เมื่อมีผู้มาขอชมพูดว่าเพียงมาขอชมไม่ได้คิดจะนำไปเป็นของตนเอง งูนั้นก็เลื้อยห่างออกไป ว่ากันว่าเจ้าของพระพุทธรูป ได้มาเกิดเป็นงูเสียแล้ว เพราะความผูกพันหวงแหนในพระพุทธรูปที่ตนเองนั้นรักและหวงแหน ความยึดมั่นผูกมั่นจึงเป็นกรรมทางใจที่น่าจะเป็นเหตุแห่งการทำให้มนุษย์ในชาตินั้นต้องเป็นสัตว์ในอีกชาติหนึ่งได้จึงไม่พึงประมาทจะจริงหรือไม่จริงเชื่อหรือไม่เชื่อก็อย่าประมาทไว้ก่อน พยายามทำกรรมทางใจให้พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นให้ได้เต็มความสามารถของตนนั่นแหละดีที่สุด